สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Go นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับซีรีส์การสอนเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Go นะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับก็ผมได้พาทุกๆท่านไปติดตั้งระบบการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Go Compiler หรือว่าตัว Visual Studio Code นะครับ เพื่อทำการเขียนโค้ดหรือแก้ไขโค้ดนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำการสร้าง project กันนะครับด้วยภาษา Go สร้าง project เริ่มต้น แล้วก็เขียน Hello World กันนะครับสำหรับใน อี พี นี้นะฮะโอเคครับ เมื่อเราได้รู้แล้วว่าเราจะได้ทำอะไร อี พี นี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โดยผมจะสร้าง project ไว้ที่ ไดรฟ์ D นะครับของผมเองนะครับ โดยวิธีการจะสร้าง project ให้ทำดังนี้นะครับ คือ หนึ่ง ให้เปิด Command Prompt นะครับ โดย Command Prompt ของผมจะอยู่ที่หน้า Desktop นะครับ
สี่ command prompt ยี่สิบ command prompt terminal สี่ colon backslash
เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ผมก็จะ ซี ดี ไปที่ไดรฟ์ D ของผมนะครับ
P U H H U P P U S H D S D colon D colon back
โอเคครับ เมื่อ ซี ดี เข้ามาในไดรฟ์ D แล้วนะครับ ก็ให้เขียนคำว่า mkdir นะครับ หรือ make dir make directory นั่นเองนะครับ ผมจะสร้าง directory ที่ชื่อว่า learn นั่นเองนะครับ
M K D I R space L E R N D colon backslash
อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ซี ดี เข้าไปในโฟลเดอร์ learn ที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อตะกี้ได้เลยนะครับ โดยทุกคนสามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์นี้ว่ายังไงก็ได้นะครับ ตามที่ทุกคนเข้าใจและจะสามารถเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ
D
โดยผมจะ ซี ดี เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ของผมที่เพิ่งสร้างไว้เมื่อตะกี้นี้นะครับ
C D space L E R N D colon backslash greater
โอเค เมื่อเข้ามาในตัวโฟลเดอร์ learn แล้วนะครับ เราจะมาสร้าง Go Project กันนะครับ โดยการรันคำสั่งนะครับ go
G O
mod นะครับ mod
space M O D space
init นะครับ
I
init
space
แล้วก็ตามด้วยชื่อ project ที่เราอยากจะสร้างนะครับ โดยผมจะสร้างว่า learn
L E R N Go colon creating new go dot mod colon module D colon backslash
อ่า go creating go mod module learn for module learn นะครับ โดยโมดูลนี้ผมจะตั้งชื่อว่า learn นั่นเอง ซึ่งไฟล์ .mod หรือไฟล์ .mod เนี่ย เราจะเอาไว้บอกกับตัว Go นะครับว่าอันนี้คือเป็นโมดูลหรือเป็น project ของเรานั่นเองนะครับผม เมื่อเราสร้าง ตัว Go Project ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดตัว Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการเริ่มต้นการเขียนโค้ดนะครับ โดยถ้าทุกคนทำตามวิธีของผมนะครับ คืออยู่หน้า Command Prompt นะครับ ให้พิมพ์คำสั่ง code นะครับ code
C O D E
แล้วก็เว้นวรรค
space
แล้วก็จุด
dot
นะครับ
Visual Studio Code Document Application Info Do you trust the author of
โอ เคมันมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
Warning colon you
แล้วก็
Yes I
มันจะขึ้นถามแล้วว่าคุณเชื่อถือ
Learn Visual Studio Code
โฟลเดอร์
Yes I
นี้ไหมนะครับ ก็กด yes ครับ ฉันเชื่อถือ
Learn Visual Studio Code Document Blank
โอเคครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้ลงตัว Visual Studio Code Extension ตัวอื่นอย่างผมนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยผมลงตัว Visual Studio Code Keymap ไว้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ Keymap ต่างๆเนี่ยตัว Visual Studio Code เนี่ยเป็นเหมือน Visual Studio ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งผมจะถนัดแบบนี้มากกว่า เพราะว่าผมเป็นคนเขียน C Sharp มาก่อนก็เลยค่อนข้างจะถนัดคีย์ลัดแบบนั้นนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ให้กด Ctrl Shift E นะครับ เพื่อไปที่ File Explorer นะครับ หรือถ้าคนที่มองเห็นก็คลิกไปที่ File Explorer ได้เลยอ่าแต่ของผมจะกด Ctrl Alt L นะครับ
Application File Explorer Preview
เมื่อมาหน้านี้นะครับก็ให้กด Application นะครับ หรือคลิกขวา
Menu New File dot
แล้วก็เลือกเป็น New File นะครับ
File X
โอเค เมื่อขึ้นมาหน้านี้ก็พิมพ์ตั้งชื่อไฟล์ได้เลยนะครับ โดยผมจะตั้งชื่อว่า main dot go
M I N dot G O File Explorer Preview Main Mark Blank
โอเค อันนี้ คือ
Blank Blank
หน้าการเขียนโค้ดของพวกเรานะครับ ซึ่งเราจะเขียนกันในหน้านี้ ซึ่งเป็นหน้า Editor ของตัว วี เอส Code นั่นเองนะครับ ซึ่งการเขียน Hello World เนี่ย ก็จะมีวิธีการทำดังนี้นะครับ การเขียนโค้ดคือขั้นแรกนะครับให้พิมพ์ p
P S P Package หนึ่ง off K P K G M Package Main G M
k g m นะครับ เพื่อ generate ตัวโค้ดเริ่มต้นของภาษา Go มาให้นะครับ แล้วก็พิมพ์ pkgm เนี่ย ถ้าลงตัว Go extension ถูกต้องสมบูรณ์นะครับ มันก็จะขึ้นตัว suggestion มาแบบนี้นะครับ คือ pkgm
M G P K P K G M Package Main Main Function
package main and main function นะครับ ซึ่ง
Main dot
แต่ละส่วนคืออะไร package main คืออะไรนะครับ
Package Main
เดี๋ยวเราจะค่อยมาอธิบายกันในภายหลังนะครับผมสำหรับโค้ดที่เพิ่ง generate มาเมื่อตะกี้นี้นะครับ โดยจะมีอยู่ สอง ส่วนดังนี้นะครับ คือ
Blank Package Main
package main นะครับ โดยรายละเอียดของตัว package เนี่ย เราจะมาคุยกันในรายละเอียดของมันในคลิปถัดไปนะครับ
Blank ฟันเมนวงเล็บเปิดวงเล็บปิดวงเล็บปีกาเปิด
ฟังก์ชัน main หรือ f หรือ func main เนี่ย จะเป็นตัวที่เวลาเราเขียนโปรแกรม แล้วเวลาเรารันคำสั่งในภาษา Go บอกให้มันรันโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ย จะเริ่มมารันที่ฟังก์ชันนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ คือฟังก์ชันฟังก์ชัน main
Blank ฟันเมนวงเล็บเปิดวงเล็บปิดวงเล็บปีกาเปิด
นั่นเองนะครับผม เมื่อเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวฟังก์ชัน main แล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มการเขียนโค้ดเพื่อแสดงผลออกทางหน้าจอกันนะครับ โดยมีวิธีการเขียนดังนี้นะครับ
Blank
มาที่บรรทัดว่างตรงตรงนี้นะครับ
Blank Blank
ตรงข้างบน แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า import
I S M M P O R T
แล้วก็วรรค fmt
S A เครื่อง F T M N M T F F M F T เครื่องหมายคำพูด main dot go import เครื่องหมายคำพูด F M T เครื่องหมายคำ I P
โดยขออธิบายนะครับคำว่า import คือเป็นการนำเข้าการใช้งานแพ็กเกจอื่นๆนะครับ โดยเป็นการนำเข้าจากตัว library ต่างๆ ที่ทาง Go มีมาให้หรือว่า library ส่วนเสริมที่เราได้ install ลงมา ซึ่งไอตัวแพ็กเกจ fmt เนี่ยคือแพ็กเกจ format นะครับ ชื่อเต็มๆคือ package format ซึ่งจะเอาไว้ในการทำการส่ง output ออกมาทางหน้าจอ และทำหน้าที่อื่นๆ อีกมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสการพิมพ์เอาเนื้อหาที่เราต้องการเนี่ยออกมาสู่ทางหน้าจอนะครับ เมื่อเราเขียน import
Blank import เครื่องหมายคำพูด
ดังนี้นะครับ
F M T
เนี่ย
แพ็กเกจ
ถ้าคนที่มองเห็นนะครับ มันจะขึ้น error มันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่าเรา import ตัว package fmt มาแต่เราไม่ได้ใช้นะครับ และถ้าคนที่มองไม่เห็นนะครับ ให้ท่านฟังเสียงแบบนี้นะ
Import เครื่อง
เนี่ยเสียงปุ๊กปุ๊กเนี่ย
แพ็กเกจ
มันแสดงว่าโค้ดบรรทัดนี้มัน error นะครับ ซึ่งถ้ามัน error อะไรแล้วเราอยากจะรู้นะครับ ให้กด เอฟ แปด นะครับ
Import เครื่องหมายคำพูด F M T เครื่องหมายคำพูด error at สอง colon แปด dot จุดเครื่องหมายคำพูด F M T เครื่องหมายคำพูด import and not use computer วงเล็บเปิด import วงเล็บปิดวงเล็บเปิด import วงเล็บปิด
นี่นะครับ ก็อย่างที่มันบอกนะครับ คือนำเข้ามาแล้วแต่ไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้แพ็กเกจนี้เพื่อส่งคำว่า hello world ออกมาทางหน้าจอกันนะครับ
Blank blank
โอเคครับ
ฟันเมนวงเล็บเปิดวงเล็บปิดวงเล็บปีกาเปิด
เลื่อนลงมาที่
I P blank blank
ตรงฟังก์ชัน body ตรงนี้นะครับ
import เครื่องหมาย
ตรงฟังก์ชัน
ฟันเมนวงเล็บเปิด
main
blank
แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ให้มันเป็นบรรทัดว่างนะครับ แล้วก็พิมพ์
F T
fmt
dot S P R I N T L N main dot blank F M T dot P R I N T L N วงเล็บเปิดวงเล็บปิด
fmt dot println หรือ println นะครับ จะเป็นการส่งข้อความออกมาทางหน้าจอ โดยข้อความนั้นๆจะเป็นสิ่งที่เราใส่เข้าไปนะครับ ในวงเล็บตรงนี้นะครับในวงเล็บเปิดวงเล็บปิด
I P วงเล็บวงเล็บเปิด วงเล็บปิด Line วงเล็บปิด
โดยข้อความที่เราจะใส่เนี่ย จะต้องอยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ อย่างนี้นะครับ
Line วงเล็บปิดเครื่องหมายคำพูด H E L L O S W O R L D เครื่องหมายคำพูด
แบบนี้นะครับ เครื่อง
Blank F M P P R I N T L N วงเล็บเปิดเครื่องหมายคำพูด Hello World เครื่องหมายคำพูดวงเล็บปิด
fmt dot println วงเล็บเปิดเครื่องหมายคำพูด hello world เครื่องหมายคำพูดวงเล็บปิดนะครับสำหรับการเขียนโค้ดภาษา Go เพื่อส่งข้อความออกมาทางหน้าจอเนี่ย ก็จะมีแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับว่าโค้ดตัวภาษา Go เนี่ยมีการเขียนที่สั้นมากๆนะครับ เพียงแค่ไม่กี่บรรทัด แล้วก็ได้แอปพลิเคชันที่ส่งข้อความออกมาทางหน้าจอตามที่เราต้องการเนี่ยได้แล้วนะครับ โดย step ถัดไปนะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมา run ดูผลลัพธ์กันนะครับว่าสิ่งที่เราเขียนไปนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ โดยให้ไปที่ Command Prompt ที่เราเพิ่งเปิดไว้เมื่อตะกี้นะครับ
Off เข้ามาคำ
ผมก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า go
G O space R Y Y R
run ขอโทษครับ run
R U N space M I N dot G O
main go นะครับ แล้วก็ enter
Hello World D colon back
เห็นไหมครับ มันก็จะส่งคำว่า hello world ออกมานะครับ ซึ่งเราจะลองเปลี่ยนตัวข้อความตัวนี้ก็ได้นะครับ จาก hello world ไปเป็นอันอื่นก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับอ่าผมจะลองเปลี่ยนดูนะ
Main dot main dot go F M P dot P I วงเล็บปิดเครื่องหมาย world hello เครื่องหมายคำ H H E L O W O R L D เครื่องเครื่องหมายคำพูด
ผมจะลองเปลี่ยนจากคำว่า hello world นะครับ ไปเป็นคำว่า hello golang นะครับ
H E L L O S A G O L N G
อ่า ดังนี้นะครับ
Black F M P dot P I N T L N วงเล็บเปิดเครื่องหมายคำพูด hello go เครื่องหมายคำพูดวงเล็บปิด
เมื่อเราเปลี่ยนข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับมารันมาดูอีกรอบนะครับ
เข้ามา
โดยที่
D O
ไปที่
D
Command Prompt เหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์
G O S R U N S M I N dot G O
go run main go นั่นเอง แล้วก็ enter ครับ
Hello go D colon back
ได้ไงครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาในช่อง Terminal ของเรานะครับ บอกว่า hello golang นั่นเองนะครับผม เมื่อเราได้เห็นวิธีการส่งข้อความออกไปออกทางหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการเขียนคอมเมนต์นะครับใน source code ของเรานะครับ ซึ่งตัวภาษา Go เนี่ยก็มีวิธีการเขียนคอมเมนต์แบบ
Blank
นี้นะครับ
ฟันในวงเล็บเปิด package blank import blank ฟันในวงเล็บเปิด blank slash slash
คือใส่เครื่องหมาย slash สองอัน แล้วก็เขียนข้อความที่เราอยากจะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า
Slash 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 S P H I S S I S S M I N F U N I O N.
อันนี้คือจะเป็นการเขียนบอกว่านี่คือฟังก์ชัน main นะครับ ซึ่งถ้าเราเขียนคอมเมนต์แบบนี้เนี่ย ก็ ตัว Go Compiler นะครับจะไม่สนใจนะครับ ตัวข้อความที่เราเขียนไปนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีไว้ให้กับนักพัฒนาเท่านั้นที่เอาไว้อ่านนะครับ เพื่อว่าโค้ดนี้เอาไว้ทำอะไร โค้ดนี้ทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งการคอมเมนต์เนี่ยจะช่วยนักพัฒนาในการทำความเข้าใจโค้ดได้เยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้เรียนวิธีการสร้าง project การส่งข้อความออกทางหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์โค้ดนะครับว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรในภาษา Go นะครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับก็จะเป็นการ สร้างตัวแปรและอะไรคือตัวแปรนะครับ ไว้รอติดตามรับชมรับฟังในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับ วิธีการเขียนโค้ดในภาษา Golang สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆคนที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ